สวัสดีครับวันนี้พบกับผมสาธิตวิเศษนะครับ จะนำพระมาแบ่งปันนะครับ ตามมาดูว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นะองค์แรกนะครับ เป็นนางกวักของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ ก็จะเห็นไหมครับ แกะแม่พิมพ์หน้านะครับ นี่นะครับ แกะแม่พิมพ์หน้าเป็นนางกวักนะครับ นั่งหันข้างนะครับ แล้วก็ยกมือหนึ่งมือนะครับ แล้วก็มาวางที่หน้าตักหนึ่งมือนะครับนะแล้วก็พอแกะแม่พิมพ์เสร็จนะครับ จะนำเทียนนะครับ คือเรียกว่าเทียนนะครับ มากดนะครับ ให้เป็นหุ่นนะครับ แล้วก็ต่อช่อนะครับ ต่อช่อทางนี้นะครับ บางองค์จะมีเชื่อมหู เก่านะครับ เป็นปากปิงก็มีนะครับ แต่ส่วนองค์นี้ไม่มีนะครับ องค์นี้เป็นตะไบรอบเลยนะครับ องค์นี้เป็นตะไบรอบเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างชัดเจนนี่รอยช่อ ช่อชนวนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อหาของพระนะครับ ก็จะมีมวลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีดินเบ้านะครับ หรือแร่นะครับ ดินไทยฝังอยู่นะครับ เนื่องจากอพอหล่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีดินนะครับ ที่นำมาเขาเรียกว่า มาปั้นนะครับ ปั้น ทำเบ้าหุ่นเทียนนะครับ และทีนี้พอเคาะออกไม่หมดก็จะมีติดตามนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมเนื้อหานะครับ เป็นพระแท้แลง่ายนะครับ แบบนี้มีการแต่งตะไบเก็บหลังนะครับ เก็บข้างนะครับอ่านะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เปิดที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับนางกวักเจ้าคุณศรีสนราวปีสองสี่เก้าสี่นะครับนี่ป่าพยับเคยลงด้วยนะครับอ่า ป่าพยับเคยลงเลยนะครับ แสดงว่าให้ความสำคัญของนางกวัก เจ้าคุณศรีสนด้วยนะครับโอเคนะครับ มาองค์ต่อไปนะครับ อันนี้กทมนะจ๊ะ แล้วก็นี่ครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ก็จะเป็นมีแม่พิมพ์หน้านะครับ นะแล้วก็แม่พิมพ์หลังนะครับ นี่หลวงพ่ออีจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นแบบคล้ายๆเลขหนึ่งไทยหรือดอเด็กนะครับ จะมีสองบล็อกนะครับอาจจะมีคล้ายๆสองบล็อกนะครับนี่ครับด้านข้างจะมีร่องรอยการประกบแล้วก็แต่งตะไบนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดซึ่งแข็งแต่เปาะนะครับ แข็งแต่เปาะนะรอยช่อชนวนจะอยู่ก้น นะครับ ช่อชนวนจะอยู่ก้นนะครับ แล้วก็มีการหักช่อเนี่ยหักกินเลยหักกินเนื้อนะ แล้วก็แทงตะไบนะครับ ตะไบต้องเบอร์นี้นะครับ อย่าดูให้เป็นรอยกระดาษทรายละเอียดละเอียดนะ อันนั้นจะเป็นตัวเก๊นะครับ และดูผิวพรรณธรรมชาตินะครับ เห็นไหม เนื้อหาของเขานะครับ นี่ธรรมชาติการเก็บการใช้นะครับ ดูง่ายมากนะครับบางองค์ก็จะมีเนื้อแบบว่า ตึงบ้างไม่ตึงบ้างขึ้นอยู่กับการเขาเรียกว่าโลหะที่มันเริ่มเย็นตัวเซตตัวนะครับนะแต่แบบนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ จดจำไว้เลยนะเบอร์ตะไบแบบนี้นะครับรอยช่อต้องมีสองฝั่งนะครับ มีแบบนี้นะนี่นี่เห็นไหม นะครับรอยหักหักกินไปนะครับ หักกินไปแล้วก็มีการแทงตะไบนะครับ นี่หลวงพ่ออีนะครับ สองพันแปดร้อย บาทครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นรอยเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นรอยร้าวแตกหักอะไรนะ เป็นรอยแบบไอ้นี่ที่เนื้อมันไม่ไอ้นี่กันเฉยๆนะครับ นะแต่ไม่มีหักไม่มีแตกแน่นอนนะครับ อันนี้เล็กน้อยธรรมดานะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็ต่อรองได้นะครับ ของผมรับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ แล้วก็นี่ครับมาดูเหรียญจปรนะครับรัชกาลที่ห้านะครับเหรียญจปรรัชกาลที่ห้านี่ต้องบอกเลยนะครับสัญลักษณ์ของรัชกาลที่ห้าเลยจปรนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับต้องเป็นเนื้อเงินนี่เขาเรียกเหรียญหลอดนะครับหลวงปู่เอี่ยมปลุกเสกนะครับจะปั๊มค่อนข้างบางนะครับค่อนข้างบางเลยนะครับอ่านี่ครับแต่องค์นี้นะครับก็มีผ่านการใช้บ้างนะครับเงินก็จะมีคราบยางปงยางปีนะครับนี่ยางคราบยางปีดำๆนะครับเงินดีจะเป็นลักษณะนี้นะครับเงินดีจะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้หลอดยังเชื่อมอยู่เดิมแล้วก็นำไปเชื่อมหูห้อยนะครับนี่ รอยหูนะครับเป็นรอยคลากเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับแต่แบบนี้แท้แลง่ายนะครับแท้ดูง่ายมากนะครับอ่าชิ้นนี้นะครับองค์นี้เปิดไว้ สี่พัน บาทนะครับจปรนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังวัดหนังกรุงเทพปลุกเสกนะครับ และนี่ครับนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าแหวนนะครับแหวนหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับ นี่ครับแหวนถักเชือกจุ่มลักนะครับ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าแหวนร้อยปีนะครับสร้างราวปีน่าจะสองสี่หกกว่านะครับเพราะหลวงพ่อเนี่ยมรณะราวปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นแหวนพิรอดนะครับถักเชือกจุ่มลักนะครับเห็นไหมลักโคตรเก่าเลยลักร้อยปีแบบนี้นะครับ นี่ลักร้อยปีแบบนี้นะครับ นะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับจะมีนิดนึงตรงนี้จะมีนิดนึงตรงนี้นะครับเห็นไหมเชือกรอยเชือกเก่ามากนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับที่นี่เส้นนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยจะเป็นเส้นนี้แล้วมาบรรจบที่ตรงนี้นะครับขาดเดิมนิดนึงนะครับขาดแต่ยังแข็งอยู่นะนี่นี่ผมบีบให้ดูเลยนะครับยังแข็งอยู่นะครับ อ่าบีบให้ดูเลยนะครับนี่ขาดตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับแหวนหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับนี่ หลวงพ่อม่วงนี่เป็นพระยุคเก่าเก่ามากนะครับท่านเกิดราวปีสองสามเจ็ดแปดนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองสามเจ็ดแปดนะครับ รักบึกบักเลยนะครับนี่แหวนร้อยปีเลยนะครับอ่าวงนี้เปิดที่ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับผม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็นี่ครับอ่าคันธราชหลวงพ่อน้อยนะครับ คันธราชหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับอ่าอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพระเห็นไหมกะแกะแม้มีแม่พิมพ์หน้านะครับมีแม่พิมพ์หน้าและมีแม่พิมพ์หลังก็จะเป็นแกะยันนะครับด้านข้างจะมีร่องรอยการประกบนี่รอยดินไทยนะครับที่นะครับที่นำมานะพอกนะครับเห็นไหมครับ นี่ร่องรอยการประกบนะครับดินไทยที่นำมาพอกนะครับแล้วก็จะมีฝั่งฝั่งบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าที่มันกินเนื้อฝั่งเข้าเนื้อไปนะครับฝั่งเข้าเนื้อไปนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับอ่า เมื่อก่อนเก๊ไม่ค่อยดีนะครับตอนหลังนี่เริ่มทำเก๊ดีด้วยแต่เราต้องอ่านธรรมชาติด้วยนะครับผิวพรรณวรรณะแบบนี้ดูง่ายเลยรอยช่อชนวนจะอยู่ทางนี้ นะครับ รอยช่อชนวนจะอยู่ทางนี้นะครับอ่าพอพอหล่อเสร็จแล้วหักช่อแล้วก็จะมีการตกแต่งตะไบนะครับตกแต่งตะไบนะครับนี่ครับแบบนี้ ตกแต่งตะไบนะครับองค์นี้เปิดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่เราปีเก้ากว่าถึง สองพันห้าร้อย นะครับเก้าสิบถึง สองพันห้าร้อย นะครับธรรมอ่าเขาเรียกว่าหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็นี่ครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับอ่าสมเด็จเขาเรียกว่าพิมพ์ทรงเจดีนะครับ พิมพ์ทรงเจดีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับอันนี้นี่ครับเป็นพิมพ์โอ้โหนี่มีเส้นเกษาเลยนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนั่งบนฐานสามชั้นนะครับแบบนี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีนะครับถ้าเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าถ้าพิมพ์อ่าเขาเรียกเอ้ยอันนี้ถ้าพระประธานจะมีหน้าตาถ้าเจดีจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับและนี่ครับมีผงตะไบทองนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นเนื้อผงนะครับนี่ ผสมผงตะไบทองด้วยนะครับผงตะไบทองและมีเกษาด้วยนะครับโรยผงตะไบทองเต็มองค์เลยนะครับเยอะมากนะครับองค์นี้ก็เอา ห้าพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ ห้าพันห้าร้อย ทีแรกเปิดเกินนี้นะครับนี่ปรับราคาแล้วนะครับค่อนข้างสวยมากนะครับค่อนข้างสวยมากนะครับเอา ห้าพันห้าร้อย บาทนะพระเห็นพอเป็นแบบมีหน้าตาเลยเห็นไหมครับนี่ครับ โอเคนะครับหลวงพ่อมุ้ยพิมพ์ทรงเจดีย์หลังเต็มองค์นะครับ อ่ะแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นพระไอ้นี่นะครับพระกิ่งอาจารย์เชื้อนะครับ พระกริ่งอาจารย์เชื้อนะครับ อาจารย์เชื้อวัดสะพานสูงบางซื่อนะครับนี่เป็นพิมพ์แต่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพิมพ์แบบแต่งนะครับแล้วก็มียาขัดแดงๆแบบนี้นะครับเขาบอกว่าพระอาจารย์เชื้อเนี่ยแต่งแทบทุกทุกองค์นะครับเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าอาจารย์เชื้อเป็นคนแต่งพระเก่านะครับเราก็ไม่รู้นะตามประวัติเขาว่ากันมานะครับเห็นไหมนี่มีอุดกิ่งแล้วก็ตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดนะครับอันนี้องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับผม นี่พิมพ์พระประธานนะครับแต่งหน้าตาสวยหน้าตาดีมากนะครับองค์นี้เปิดที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทครับอาจารย์เชื้อวัดสะพานสูงบางซื่อนะครับเนื้อทองผสม นี่ครับสวยงามนะครับกทม แล้วก็อ่าองค์นี้นะครับเป็นนี่ครับ มหาแกลนะครับเป็นพระกลิ่งหรือพระชัยนะครับบางคนเรียกพระชัยนะครับแต่จริงๆมีอุดกิ่งนะครับพระชัยอุดกิ่งนะครับหลวงพ่อมหาแกนะครับวัดส้มเสี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเห็นไหมพระแกะเป็นแบบมีแม่พิมพ์หน้านะครับมีแม่พิมพ์หลังนะครับด้านข้างมีร่องรอยการประกบนะครับแล้วก็มีการนะปาดในปาดหุ่นเทียนบ้างอะไรบ้างนะครับนะเห็นไหมมีรอยดินเบ้าฝังอยู่นะครับเบสิกเลยเบสิกเลยนะครับเห็นไหมมีรอยดินเบ้านะครับ นี่เป็นสิวผิวผิวไฟผิวซาซาไฟนะครับอ่าส้มๆอย่างนี้นะครับเป็นพระแท้แลง่ายนะครับมีการแทงตะไบเก็บรายละเอียดนะครับ นี่ดินเบ้าฝังอยู่นะครับเห็นไหม ดูง่ายมากนะครับแบบนี้เป็นดินไทยพอกนะครับ นะชัดเจนนะครับเขาบอกว่าสร้างราวปีประมาณแปด แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ องค์นี้เปิดที่ สามพันแปดร้อย นะครับพ่อมหาพระชัยหลวงพ่อมหาแกนะครับวัดส้มเสี้ยวนครสวรรค์นะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดชัยโยนะครับเหรียญสมเด็จโตนะครับวัดชัยโยนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นแบบก้านมะลินะครับ อ่าเหรียญแบบก้านมะลิคล้ายๆอ่าของหลวงพ่อมุ้ยเลยนะพ่อมุ้ยจะมีเหรียญก้านมะลิแบบนี้อยู่นะครับนี่แกะแม่พิมพ์หน้านะครับเป็นสมเด็จโตเขียนว่าสมเด็จพุทธจารย์ พุทธจารย์วัดชัยโยชัยยะโยนะเมื่อก่อนเห็นไหมชัยยะโยนะครับแล้วก็แกะด้านหลังเป็นยันนะครับนี่ นะแล้วก็ปั๊มตัดนะครับเห็นไหมนี่ต้องจดจำเลยนะจะมีคราบคราบอ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะผิวเอ้ยไม่ใช่ดิเนื้อปิ้นอย่างนี้นะครับจะมีเนื้อปิ้นอย่างนี้เป็นตัดโบราณตัดหยาบนะครับ ไม่มีรอย เห็นไหมไม่มีรอยขอบซ้อนนะครับถ้าเป็นขอบซ้อนตรงนี้จะเก๋เลยนะครับ นี่จดจำไว้เลยนะตัวตัดแบบนี้นะครับเป็นผ้าแท้ นี่ นะครับตัดฉีกโบราณนะครับ นี้สร้างราวปีน่าจะประมาณแปดกว่าถึงเก้ากว่านะครับ น่าจะเก้าสิบบวกลบไม่แน่ใจนะครับอันนี้นะครับ อ่า นี่ครับก็ต้องบอกเลยว่าคลาสสิกและค่อนข้างหายากนะจริงๆค่อนข้างหายากเมื่อก่อนแพงมากนะเมื่อก่อนสวยๆนี่ขายกันเกือบหมื่นนะครับเหรียญนี้เอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระผมตีไม่ทราบที่แล้วกันนะบางคนไปตีเป็นหลวงพ่อกึ่นนะครับซึ่งจริงๆพ่อกึ่นจะอีกพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์แค่ อ่าอันเนี้ย จริงๆบางคนไปตีเป็นหลวงพ่อกึ่นบ้างบางคนตีอุตรดิตถ์บ้างนะครับส่วนผมตีไม่รู้ที่แล้วกันครับเป็นพระแกะแม่พิมพ์ด้านหน้านะครับแกะเป็นพระปางสมาธินั่งบนฐานบัวฟันปลานะครับแกะข้างเป็นกนกนะครับเห็นไหมไม่มีร่องรอยการประกบนะอันนี้ไม่ใช่ร่องรอยการประกบนะเป็นร่องรอยการไอ้นี่บล็อกนะครับเพราะว่าต่อช่อนะครับต่อช่อหน้าเดียวนะครับต่อช่อหน้าเดียวเห็นไหมเป็นพระเทหน้าเดียวนะมีดินเบ้าฝังอยู่นะครับนี่ครับ ต่อช่อหน้าเดียวนะครับ อ่านะครับไม่ได้เป็นพระประกบนะครับ นี่พระมีผิวน้ำทองแต่ไม่รู้ที่นะครับเปิดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแบบนี้ นะครับพระแท้น่าจะราวปีแปดกว่าถึงเก้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับองค์นี้เปิดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในหลวงของเรานะครับอ่า นะครับเขาเรียกว่าเหรียญพระราชทานนะครับนี่พระภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าบล็อกนิยมห่างยาวนะครับจะมีนิยมห่างยาวแล้วก็ห่างสั้นอยู่แค่ประมาณนี้นะครับอันนี้ห่างยาวมานี่นะครับนี่ครับเนื้อเงินนะครับแล้วก็หูเชื่อมนะครับหูเชื่อมแล้วก็ตรงนี้อาจจะผ่านการใช้มานะครับหลุดเก่านะครับนี่เขียนข้างหลังว่าพระราชทานเป็นที่ระลึกราวปีสอง สี่เก้าสามนะครับ ราวปีสองสี่เก้าสามถ้าเป็นอัปปาก้าเป็นอัปปาก้าข้างหลังจะเป็นแบบคล้ายๆลูกเสือนะครับสัญลักษณ์ลูกเสือแบบนั้นแบบนั้นตอนนี้ไม่มีราคาเลยนะครับขายไม่ได้เมื่อก่อนขายได้สองร้อย สามร้อยนะตอนนี้ขายไม่ได้นะครับ อ่านะครับแต่แบบนี้ยังขายได้อยู่นะครับเนื้อเงินนะครับ อ่าองค์นี้เอา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับแล้วก็สำหรับองค์นี้นะครับเป็น นี่พระเทพวรคุณใช่ไหม พระเทพวรคุณนะครับเป็นรูปหล่อเขาเรียกว่ากิ่งโก่งหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดมณีชลขันธ์ราวปีสองห้าศูนย์หกนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับนี่กิ่งกิ่งโก่งก็คือนะครับ เขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกเพราะอะไรกิ่งโก่งนะครับแต่พอพระเนี่ยแกะมีแม่พิมพ์หน้านะครับมีแม่พิมพ์หลังเห็นไหมครับนี่แล้วก็จะมีร่องรอยการประกบนะครับประกบหุ่นนะครับพอกบประกบหุ่นแล้วนะครับอย่างองค์เนี้ยพอพอเขาประกบหุ่นนะนะครับเขาไม่ได้อัดหุ่นเต็มนะครับเขาจะเขาจะทำเอานิ้วคล้ายๆลักษณะเอานิ้วประมาณนี้นะครับคล้ายๆนะก็จะ เขาเรียกว่าเนี่ยประมาณนี้นะครับคล้ายๆเอานิ้วกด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 นะครับเพื่อให้ข้างในข้างในเนี่ยกวงนะครับข้างในกวงนะครับกดแค่ แค่ บล็อกหน้ากับบล็อกหลังนะครับให้ให้กวงนะครับและ และมี นี่ครับนำนะครับเอากิ่งมาบรรจุแล้วก็มาบัดกีนะครับ นะครับมาบัดกีนะครับด้านหลังเขียนว่าอ่ำนะครับเห็นไหมเนื้อหาบึกบักเลยนะครับนี่นำชนวนมวลสารพระอ่าเขาเรียกว่าพระยุคเก่าโลหะเก่ามาหล่อนะครับนี่ปีศูนย์หกนะครับองค์นี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆเมื่อก่อนแพงกว่านี้เยอะนะครับ สี่ห้าพัน นะครับตอนนี้เอา สามพันห้าร้อย นะครับ นี่ แล้วก็มาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญนะครับ เหรียญสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับ นี่เห็นไหมตัวหนังสือแกะได้เป็นแท่งเลยนะครับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับติดโสอ้วนนะครับวัดบรม นะครับ นี่แกะนะครับสวยงามมากเราปีสองสี่แปดสองเห็นไหมครับเราปีสองสี่แปดสองนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นลงลงปั๊มนะครับลงปั๊มเดียวกับหลวงพ่อจงนะครับอ่านะครับน่าจะเป็นลงปั๊มเดียวกับหลวงพ่อจงเลยนะครับเห็นไหมครับแกะได้คมมากนะครับพื้นเหรียญตึงนะครับพื้นเหรียญตึงนะครับตัวหนังสือคมเป็นแท่ง นี่เส้นสายการแกะบล็อกเป็นไงสุดยอดเลยนะครับนะด้านหลังก็นี่ครับ แกะยันนะครับ แกะยันเขาเรียกว่ายันอะไรเราก็เรียกไม่ถูกนะครับเห็นไหมมีแกะการนี่ครับพาด แกะพาดก็มีนะครับและพื้นเหรียญตึงเห็นไหมมีเส้นคมนะครับนี่จดจำไว้เลยนะอย่าดูให้เป็นผิวแบบเปลือกส้มนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับอ่านี่ครับ ด้านข้างนะครับข้างตัดโบราณนะครับตัดฉีกโบราณ นะครับ นี่เราปีสองสี่แปดสองนะครับเหรียญนี้ สามพัน บาทนะครับโอ้โหนี่พระเก่าราคาเบาหวิวเลยจ้ะนะครับ วัดบรมนะครับ และนี่ครับเป็นกิ่งวัดตีทศเทพนะครับ กิ่งวัดเอ้กิ่งวัดตีทศเทพนะครับ อ่าเราปีสองสี่เก้าหนึ่งนะครับนี่ครับพระมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับแกะแบบนี้มาแล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีร่องรอยการประกบแล้วก็ เก็บรายละเอียดปาดหุ่นเทียนอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับองค์นี้มีเฉาะหน้านะครับมีเฉาะหน้านะครับแล้วก็เฉาะหน้าเก่านะครับแล้วก็มีการแต่งรายละเอียดนะครับแต่งรายละเอียดแต่งฐานนะครับแต่งด้านหลังนะครับเนื้อหาผิวพรรณแบบนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ดูง่าย นะครับก็องค์นี้นะเปิดที่ อ่า แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับนี่รอยตามมุ้งนะครับรอยตามมุ้งประหลอดลอยนะครับเห็นไหมครับนะองค์นี้ก็กิ่งดังนะครับกิ่งดัง แล้วก็มาดูองค์ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อวัด น้อยนพคุณนะครับอันนี้ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับเหรียญหล่อวัดน้อยนพคุณนะครับปีสองสี่เจ็ดสามนะครับแกะเป็นแม่พิมพ์หน้าเป็นพระปิดตามียันล้อมรอบนะครับและด้านหลังเนี่ยคือจริงๆจะเป็นในนี่นะครับมียันแล้วก็มีเขียนพศสองสี่เจ็ดสามนะครับแต่องค์นี้สภาพผ่านใช้นะครับสวยๆเป็นหมื่นนะครับสภาพผ่านใช้เนี่ยจะมีร่องรอยการประกบนะครับ นี่เห็นไหมร่องรอยการประกบธรรมชาติดูง่ายมากเนื้อหาแบบนี้เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะครับแล้วก็มีดินเบ้าฝังอยู่บ้างหลุดไปบ้างอะไรนี้นะครับ นะเบสิกเดียวกันเลยนะครับกับพวกเหรียญหล่อวัดทองนพคุณนะครับ นะเบสิกเดียวกันนะครับองค์นี้เปิดที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับเป็นพระยุคเก่านะสองสี่เจ็ดสามนะครับ สามพันสามร้อย บาทนะครับ วัดน้อยนพคุณกทมนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อวัดโคกสมานคุณนะครับนี่ พระพุทธชิเออพระพุทธชินราชนะครับวัดโคกสมานคุณนะครับผมปีราวปีสองสี่แปดหกนะครับจังหวัดสงขลานะครับอ่าเขาบอกว่าหลวงพ่อเงินร่วมปลุกเสกนะครับเป็นพระนะครับแกะแม่พิมพ์หน้าเป็นปางสมาธิขัดเพชรนะครับเห็นไหม นี่เท้ามานี่เท้ามานี่หนึ่งนะครับนั่งสมาธิบนฐานบัวนะครับข้างละข้างๆแกะกนกเป็นชินราชนะครับนะแต่ว่าไม่ได้ประกบนะครับเป็นเทแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับนี่รอยช่อจะอยู่ทางนี้ รอยช่ออยู่ทางนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หลังมีแทงตะไบบ้างนะครับเก็บรายละเอียดมีดินเบ้า ฝังอยู่บ้างนะครับนี่ดินเบ้าฝังอยู่บ้างองค์นี้มีเชื่อมหูนะครับในหุ่นเทียนนะเอาหุ่นเทียนมาเชื่อมหูนะครับอ่าแล้วก็ทำการหล่อนะครับเห็นไหมนี่เชื่อมเป็นปากปิงนะครับองค์นี้หน้าตาดีนะครับเราปีสองสี่แปดหกนะครับชินราชวัดโคกสมานคุณนะครับองค์นี้ก็เปิดที่อ่า สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับปีสองสี่แปดหกนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับรับประกันแท้ทุกรายการพี่ท่านใดสนใจรายการไหนทักทายกันได้แล้วฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับ